ใครที่กำลังคลั่งไคล้หลงไหลในเสน่ห์ของคุณอยู่ ใครที่กำลังคลั่งไคล้หลงไหลในเสน่ห์ของคุณอยู่ เขา รักคุณมาก หลงไหลในตัวคุณมาก แต่ อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้เขายังไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณได้ ความร่าเริงสดใส ความสนุกสนานเฮฮา ความเป็นมิตรของคุณ คือเสน่ห์ที่ผูกมัดใจเขาโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว ความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคุณที่มีต่อเขา ทำให้เขา หลงรักคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ คุณอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ช่างพูด แต่ คุณเป็นคนที่ขยัน ฉลาด และ มีน้ำใจ จึงทำให้เขาไม่สามารถ move on ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณได้